วิธีใส่สลิงรอกโยกนะครับ ปลดล็อกครับกดลงแรงๆเลยนะครับ ตรงนี้กดลงนะครับ เพื่อให้มันเปิดช่องนะครับ แล้วก็สลิง สอดใส่เข้าไปในรูนะครับ สอดให้วิ่งให้ทะลุเลยนะครับ แล้วก็กดตัวล็อกลงเหมือนเดิมนะครับ กดแรงๆนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับ
งานชิ้น ที่จะยึดนะครับ
ครับ
แล้วก็โยกไป
โยกครับ ตรงนี้คือเป็นด้ามโยก เวลาเราดึงของนะครับ
ด้ามโยกนี้นะครับ
สลิงด้านหนึ่งก็จะไหลออกไปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะลากของที่เราจะดึงนะครับ พอเจอน้ำหนักเราต้องใช้ด้ามโยกนะครับ ส่วนแกนด้านหลังจะเป็นการโยกถอยนะครับ โยกถอยก็เวลาเราจะ ปลดสลิงหรือใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี2แกนนะครับ ส่วนเวลาเราจะปลดสลิงนะครับ เราก็โยกถอยนะครับ โยกถอยให้สลิงปลายด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ โยกเข้าไปให้มันสุดเลยนะครับ โยกเข้าไปให้มันสุด จนมีเสียงดังนะครับดูอีกตอนหนึ่งนะครับ วิธีปลด โยกสลิงนะครับ ให้สุดเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ อย่างนี้คือสลิงสุดแล้วครับ พอเราจะปลดแล้วก็ง้างทั้งสองฝั่งเข้าหากันนะครับ แล้วก็ดึงปลายสลิงออกแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม